สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา
U2T บางตะเถนสุพรรณบุรีค่ะ
โอเคค่ะ แล้วก็ในเทปนี้นะคะ เราก็จะมาคุยกับน้องๆในทีมรวมทั้งตัวดิฉันเองด้วย ขออนุญาตให้แนะนำตัวนิดนึงก่อนดีไหมคะ นิฟนะคะ จากคณะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะคะ
ค่ะณตานะคะ จากคณะบริหารธุรกิจค่ะ
ส่งมาด้วยลูก
เดียค่ะ จากคณะนิเทศศาสตร์และนวัตกรรมการจัดการค่ะ
ชมพู่ค่ะจากบริหารธุรกิจนะคะ
ค่ะ ก็ทีมของเรานะคะ หลังจากที่ลงพื้นที่ที่ตำบลบางตะเถนนะคะ ที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็มีเรื่องราวที่อยากจะมาแชร์ แล้วก็นำเสนอในวันนี้นะคะ ก็อยากจะชวนน้องๆช่วยกันเล่านิดนึงว่าเราไปที่บางตะเถนเนี่ยเราพบเห็นอะไรยังไงบ้าง ชุมชนนี้เป็นยังไงจุดเด่นเป็นอะไรหรือ pain point คืออะไร แล้วก็วันนี้เราเรียน DesignThinking กันเนอะเราเอามาใช้ทำอะไรบ้าง เริ่มจาก
ได้
จุดเด่นดีไหมคะ ใครจะเล่าให้พี่ฟังได้บ้าง
นัดเองค่ะ
ค่ะ
<laughs> ก็จุดเด่นนะคะ จะพูดยังไงดี อย่างแรกเลยนะคะ ถ้าใครที่ไม่ชอบอากาศร้อนก็ไม่ต้องไป ล้อเล่นค่ะ <laughs> จุดเด่นนะคะของที่หมู่บ้านนี้นะคะ ชาวบ้านเนี่ยจะมีความหลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของผักค่ะพี่นิฟ
อืม ค่ะ
เขาบอกว่าผักบุ้งของที่บางตะเถนนะคะ คือผักบุ้งที่อยู่ในเย็นตาโฟทุกจานเลยค่ะ ทั่วประเทศไทย
เปรี้ยวตรงนี้ค่ะ
มันสุดยอดตรงนี้ค่ะ
เยี่ยมมากค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ เขาก็ยังมีบ่อกุ้ง ซึ่งกุ้งเนี่ยเขาก็ส่งออก มีที่ส่งออกต่างๆมากมายหลายตลาดเลยค่ะ
ค่ะ
นอกจากกุ้งแล้วเขาก็ยังมีบ่อปลาในบางที่ด้วย
ค่ะ
และผักเนี่ยไม่ใช่แค่ผักบุ้งนะคะ แม้กระทั่งคันนาตามทุกที่อะค่ะ ที่เป็นที่ว่าง เขาสามารถโรยนะคะ ปลูกพริก ปลูกคะน้า ปลูกหลายโหระพามะเขือได้หลากหลายเลยค่ะ
โหระพา
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรียกได้ว่ามันหลากหลายจนไม่รู้จะหยิบตรงไหนมาเป็นจุดเด่นเลยนะคะ แต่ข้อดีของเขาอย่างหนึ่งคือด้วยความหลากหลายตรงนี้ค่ะ เขาสามารถที่จะ นำไปเป็นอาหารประจำวันได้ แปรรูปได้นะคะ มีความสามารถด้านแปรรูปนะคะ โดยที่เขาไม่ต้องเสียเงินมากมายในหมู่บ้านเลยค่ะ
อย่างที่ผู้ใหญ่บ้านบางท่านบอกว่าช่วงกักตัวโควิดเนี่ยมีซุปเปอร์มาร์เก็ตในบ้านเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
เรียกได้ว่าเป็น Marketplace at บางตะเถนเลยนะคะ
โอ้ย เลิศนะคะจุดนี้ ทีนี้จุดเด่นจุดอื่นๆมีอีกบ้างไหมคะ
จุดเด่นๆจุดอื่นที่เด่นที่สุดเลยนะคะ
ค่ะ
เรียกได้ว่าอาจจะไม่ใช่ตัวต้นน้ำ แต่คือความสามารถนะคะของคนในหมู่บ้านที่มีความสามารถในการแปรรูปต่างๆนะคะ โดยเฉพาะปลาค่ะ ถึงแม้ว่าปลาอาจจะไม่ได้เป็นจำนวนมากหรือเป็นหลักในบางตะเถนนะคะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าในหมู่บ้านนี้บอกเลยค่ะว่าน้ำพริกต่างๆที่ทำจากปลานะคะ โดยเฉพาะปลาสลิดเนี่ย สุดยอดค่ะ ต้องไปชิม ขายค่ะ ขาย <laughs> ตรงให้เลยค่ะ
ขายอยู่นะ โอเคค่ะ แล้วก็นอกเหนือจากปลา เมื่อกี้มีปลาสลิดเนอะ มีปลาอื่นๆอีกไหมคะใครพอจำได้มั้งว่าเขาขายปลาอะไรกัน
ใช่ โอ้
ปลาแรด
ปลาแรด <laughs> ไม่ต้องหันมา ใช่ค่ะก็
ปลาดุกปลา
โหยากเลยปลา
ปลาดุกปลา
ช่อน
ดุกปลาช่อน
อ๋อ
ช่อน
หลายอย่างเอามีน้ำพริกปลาช่อนก็มีค่ะ
อะไรแบบนี้ ค่ะค่ะก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลย
ค่ะ
อ่า
นอก ค่ะ
ลืมไปอีกอย่างหนึ่งขาดไม่ได้เลยค่ะปลาร้าค่ะพี่นิด
ปลาร้าค่ะ
ปลาร้า
ใช่ค่ะปลาร้าเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นสำคัญอีกจุดหนึ่งมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นปลาร้าสดหรือปลาร้าทอดนะคะ
ค่ะ
ที่ชอบมากๆคือด้วยความที่เข้าไปนะคะแล้วทานกับข้าวจากที่ผู้ใหญ่บ้านแต่ละบ้านทำให้นะคะบอกเลยว่าปลาร้าดิบเนี่ยทุกคนที่ไม่ชอบกลิ่นของปลาร้าทานได้แน่นอน
ทานได้แน่นอน
กลิ่นแบบอ่อนบาง
ใช่ค่ะ
mild
แทบไม่มีเลยค่ะ
อ่าถือว่า
อร่อยค่ะ
ค่ะ
หมดค่ะครึ่งถ้วยหมด
เรียกว่าเป็นปลาร้า for all นะค
ปอ
ใช่
ะ โอเคโอ
ใช่
<laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะพูดเยอะเกินไปไปหัวข้ออื่นบ้างดีกว่าค่ะ
เค อ่ะ โอเคได้ค่ะถ้าอย่างนั้นนอกจากตัวผลิตภัณฑ์หรืออะไรต่างๆนานาที่เราเห็นมันมีจุดเด่นมากมายเลยเราเห็นอันไหนที่มันเป็น pain point หรือจุดที่คิดว่าน่าจะเป็นประเด็นให้เรานำมาสู่การแก้ปัญหาในครั้งนี้ได้บ้างมีใครอยากแชร์ได้บ้างไหมคะ
ค่ะ
ส่งไม้ต่อ
ค่ะสมค่ะ ตัว pain point หรือปัญหาที่เราเจอนะคะก็เป็นปัญหาเดียวกับจุดเด่นเลยค่ะ
มองกล้องได้ด้วย
จุดเด่นนะคะก็คือ เรื่องของความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นปัญหาของเขาค่ะด้วยความหลากหลายตรงนี้ค่ะต่างคนต่างขาย
อืม
ซื้อมาขายไปโดยที่ตัวเองเนี่ยค่ะไม่มี unique selling point ก็คือไม่มีจุดเด่นในการจะขายไม่มีช่องทางในการขายที่ชัดเจนใช่ค่ะ
แต่ละบ้านก็เหมือนเหมือนกันใกล้เคียงกันค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราเจอปัญหาก็คืออย่างเช่นน้ำพริกใช่ไหมคะต่างคนต่างก็มีสูตรเป็นของตัวเองสูตรของชั้นเลิศสูตรของชั้นดีทำให้น้ำพริกหรือปลาร้าบางตะเถนเนี่ยค่ะไม่ได้ถูกพูดถึงว่าเป็นปลาร้าของบางตะเถนแต่ถ้าเมื่อถูกวางไปขายที่ไหนก็คือซื้อไปคืออร่อยแต่ไม่ได้
อืม
อ่า
ถูกพูดถึงไม่ได้มี story ที่ชัดเจนว่า
ใช่
มันคือปลาร้าของบางตะเถนที่มี
ค่ะ
ลักษณะเด่นตรงนี้ค่ะคิดว่าเป็น pain point สำคัญที่เราเจอมา
ค่ะ
ใช่
เหมือนกับถ้ามองในการตลาดมันก็ยังไม่มีจุดที่เป็น
ตำบลนี้ค่ะ
position ที่ชัดเจน
ใช
ใช่
่ค่ะ
ใช่ไหมคะโอ้น่าสนใจมากๆถ้าอย่างนั้นเราเรียน
ใช่ค่ะ ค่ะ
DesignThinking เนอะ
ค่ะ
เราจะเอาความรู้ตรงเนี้ยไปใช้อะไรได้บ้าง
อ่า
น้อง ชมพู่ค่ะ
ค่ะจากที่ได้ เรียน DesignThinking นะคะทำให้เราเนี่ย เห็นปัญหาฝึกกระบวนการคิดของทุกคนนะให้แบบมีความแบบละเอียดรอบคอบเห็นปัญหามากขึ้นค่ะแล้วก็เหมือนกับว่าเราเองเนี่ยไม่ได้นำแบบประสบการณ์ของแต่ละคนนะมาเป็นที่ตั้งในการแบบดูปัญหาตรงหน้าว่าแบบ
มองกล้อง อืม
ปัญหานั้นอ่ะเป็นปัญหาอะไรแล้วแบบต้องแก้ให้ได้แต่ว่าเราเนี่ยใช้ความเป็นแบบ empathy
อ่า
ค่อยๆดูว่าเขาเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างในชุมชนมองให้รอบคอบเพื่อดูว่าผ่านการแบบเข้าไป
ค่ะ
อยู่ในชุมชนไปนอนไปกินข้าวกับเขาเข้าไปลงพื้นที่ในแต่ละหมู่บ้านว่าแบบเขามีปัญหาอะไรมีจุดเด่นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้เราเนี่ย ได้รู้ว่าแบบเขาเนี่ยมีปัญหาอะไรที่แบบว่าซ่อนอยู่บางทีเรา
อ่า
อืม
มองไม่เห็นนะในตอนที่เขาแบบพูดออกมาอย่างเงี้ยเราต้องค่อยๆ empathize อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะ อีกอย่างเนี่ยก็ ไอเดียของทุกคนเนี่ยค่ะก็ทำให้ เห็นปัญหาแบบเอาไปแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะถือว่าน่าสนใจเพราะว่าเราเรียนกันในระดับปริญญาโทปริญญาเอกกันเนี่ยนะคะเราก็จะพบว่างานวิจัยที่เราเรียนในภาควิชาการอ่ะมีผลมีแกนคิดที่นำมาใช้ได้อย่างดีเลยคือ
ค่ะ
empathy อย่างที่เมื่อกี้น้องชมพู่เล่าจริงๆมันก็คือถอดรหัสมามันจะเหลือแค่คำว่าสัมภาษณ์สำรวจกับสังเกตอย่างมีส่วนร่วมเนาะสังเกตไม่ได้ดูจากที่ไกลๆเราไม่ได้ดูจากสารคดีแต่เราลงพื้นที่จริงไปกินอยู่ไปนอนพักผ่อนอยู่กับพี่ๆในชุมชนแล้วก็เรียนรู้จากตรงนั้นนะคะณตาอยากเสริมอะไรไหมคะ
ใช่ อ่า ใช่ ก็ตอนนี้นะคะอยากเสริมหลักๆเลยค่ะอยากฝากหมู่บ้านตรงนี้นะคะชุมชนบางตาเถรนี้ไว้นะคะว่าสำหรับใครที่มาดูนะคะคลิปนี้บอกเลยว่าขอฝากชุมชนเล็กๆนี้ที่มีความสำคัญและก็มีเอกลักษณ์มากมายที่พวกเราเนี่ยจะไปช่วยแก้ไขไปมองหา จุดสร้างจุดยูนิคให้ชุมชนนี้ต่อไปนะคะ
ค่ะแล้วก็ณวันที่เราบันทึกเทปกันอยู่นี้นะคะเรายังอยู่ในช่วงของขั้นตอนกระบวนการเรียนยังไม่ถึงสุดทางเพราะฉะนั้นจาก
ค่ะ
Design Thinking ที่เราขั้นตอนแรกคือ Empathy เราเนี่ยตอนนี้เราอยู่ในช่วงของการทำ Define นะคะกลับมาจากลงพื้นที่เราก็มา Define ดูวิเคราะห์ปัญหาดูเรื่องของจุดเด่นจุดของ Pain Point แล้วก็มองหา possibility กับ potential ของชุมชนไม่ได้มองแค่ problem อย่างเดียวบางทีเราแก้ปัญหาแต่บางทีเราเสริมจุดที่แข็งอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้นให้สามารถติดปีกเพื่อเป็นชุมชนต้นแบบให้กับชุมชนอื่นๆรอบข้างแล้วก็มีแรงบันดาลใจในการพัฒนาตัวเองขึ้นมาด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ เรียกได้ว่าเริ่มจากจุดเล็กๆมันไปสู่ก้าวใหญ่ๆในอนาคตได้นะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็จริงๆสิ่งที่เราเรียนรู้คือกระบวนการ DesignThinking เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าต้องคิดจากแค่งานออกแบบเพียงอย่างเดียวแต่การออกแบบชีวิตออกแบบวิถีชุมชนออกแบบความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นต่างหากที่เราน่าจะนำกลับมาใช้กับชุมชนแล้วก็พัฒนาประเทศของเรานะคะค่ะก็กลุ่มของเราฝากไว้สั้นๆเพียงเท่านี้นะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ถูกต้องค่ะ สวัสดีค่ะ